เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมา มานานยังเพิ่งมา เพิ่งมาเพิ่งมา
ตกตกตก เก็บ
มานานยัง
เดี๋ยวแล้ว
เพิ่งมา
เดี๋ยว
เฮ้ยแล้วใครเอารังผึ้งแล้วเข้ามาเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยอย่าเอาเข้า
แล้วมึงไม่ออกยานกันเหรอ
ถามได้ใครเรา
อย่าเอาเข้าไปเอาออกมาข้างนอก
อย่าเอาไปรังผึ้งอ่ะเอามาตั้งที่นี้
ตั้งสองรัง
โอ้โหแย่แล้ว
ชิบหายอะ
โอ้ my god
เอามาวางข้างนอกตรงนี้ก่อน
ออกยานเลย
วางนอกยานวางนอกยาน
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเลย
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
วางนอกยาน
วางแล้ววางแล้ว
แย่แล้ว
ไม่ล่อไปอีก
เก็บเก็บเก็บ
เอ้ยเออโอ้
คุณไว้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเราวางข้าง
โอ
คุณไว้ไหม
ยานแล้ววางข้างยานไป้แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยชื่ออะไรเนี่ย
โอ้ยมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเอาเข้ามาในยานแล้วมึงไม่ออกยานกันด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยยัง
ยังไม่เข้า
เฮ้ยวางผิดที่
ไม่รู้ใครเอาไปวางไว้ในยาน
วางผิดที่เฮ้ย
อย่าวางตรงนี้ใครวางเนี่ย
ไม่ใช่วางตรงนี้
ลาก่อนที่ลาก่อนลาก่อน
เออ
ลาก่อน ลาก่อน
โอ้โอ้
เดี๋ยว
โอ้โอ้
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
โอ้ นับนับ
ไอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วออกเลยจะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้วออกเลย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 
อะไรวะเนี่ย
ออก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 
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไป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 
ออกยานออกยานแล้วรอเก็บลังเพื่อไป
กดแล้ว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 
ยานที่
แล้วกดแล้ว
ตาย
เฮ้ย